ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ มุมมองข่าว ดำเนินรายการโดยดร.นิศากร ไพบูลย์สิน ควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการมุมมองข่าวทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต วันนี้พบกับดิฉันนิสากรไพบูลย์สินค่ะ คุณผู้ฟังคะเริ่มกันแล้วนะคะ งานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ปีนี้นะคะนำเสนอความวิจิตรการตา สะท้อนอัตลักษณ์วัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ไทย อย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ โดยจัดขึ้นที่ท้องสนามหลวงและถนนราชดำเนินกลางนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้ สิบเอ็ด เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนค่ะ คุณผู้ฟังคะในปีนี้นะคะ รัฐบาลก็ได้มีการประกาศวันหยุดเพิ่มในเทศกาลสงกรานต์นะคะ หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ สงกรานต์ปีนี้หยุดกี่วันนะ ซึ่งตามธรรมเนียมเดิมใช่ไหมคะ ประเพณี อ่า วันสงกรานต์เนี่ยก็จะมี สาม วันด้วยกันนะคะ ก็คือวันมหาสงกรานต์วันที่ สิบสาม เมษายน วันเนาวันที่ สิบสี่ เมษายน และวันเถลิงศกวันที่ สิบห้า เมษายนใช่ไหมคะ ปีนี้ค่ะ รัฐบาลก็ได้มีวันหยุดพิเศษเพิ่มขึ้นให้กับคุณผู้ฟังนะคะ อีกสองวันก็คือวันพรุ่งนี้ สิบสอง เมษายนนะคะ แล้วก็วันที่ สิบหก เมษายนค่ะ ซึ่งก็จะเป็นวันหยุดชดเชยนะคะ ถึง ห้า วันด้วยกันค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรียกได้ว่าฉลองสงกรานต์กันอย่างเต็มที่เลยค่ะ และปีนี้นะคะ รัฐบาลก็ได้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ คุณผู้ฟัง ดังนั้นเนี่ยเรามาร่วมเฉลิมฉลองสงกรานต์กันค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
ฟังเพลงเพราะๆผ่านไปนะคะ คุณผู้ฟังคะ วันมหาสงกรานต์ปีนี้นะคะ ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบสาม เมษายนค่ะ วันเสาร์นางสงกรานต์ชื่อว่ามโหธรเทวีนะคะ ปีนี้ทางด้านของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้ ร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงวัฒนธรรม จัดงานสงกรานต์นะคะ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่ที่ท้องสนามหลวงและถนนราชดำเนินกลางค่ะ เรียกได้ว่านะคะที่จัดอย่างยิ่งใหญ่เพราะว่างานสงกรานต์นี่นะคะเป็นงานประเพณีของคนไทยที่ติดในสิบงานของโลกเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสิบเฟสติวัลของโลก ดังนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะคะ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้มีการแถลงข่าวร่วมกันแล้วก็จัดงานร่วมกันค่ะซึ่งได้ชื่องานว่ามหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ ภาษาไทยคือเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันนี้ก็มีขบวนพาเหรดนะคะคุณผู้ฟังงานสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่นะคะวิจิตรการตาแล้วก็สะท้อนอัตลักษณ์วัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์คุณผู้ฟังท่านใดนะคะสะดวกนะคะก็สามารถจะไปเที่ยวได้นะคะจนถึงวันที่สิบห้าเมษายนค่ะ เนื่องจากว่างานประเพณีสงกรานต์นะคะที่ปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะก็เพราะว่าได้รับการประกาศนะคะจากองค์การยูเนสโกให้ประเพณีสงกรานต์ขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกโลก นะคะของวัฒนธรรมนะคะด้านวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะที่ผ่านมา ดังนั้นกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจึงได้สนับสนุนการจัดกิจกรรมสงกรานต์ในกรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาค ห้า จังหวัดซึ่งก็ได้แก่เชียงใหม่ ขอนแก่น สมุทรปราการ ชลบุรี และภูเก็ต นะคะจัดงานสงกรานต์พร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะก็ได้จัดทำปฏิทินการจัดกิจกรรมสงกรานต์ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคในช่วงเดือนเมษายนไว้ด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะแล้วที่สำคัญนะคะก็ได้ทำบทเพลงสงกรานต์สี่ภาษา นั่นก็คือภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาฝรั่งเศสเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับรู้ถึงคุณค่าสาระของประเพณีสงกรานต์ไทยนะคะแล้วที่สำคัญก็ยังสร้างพลังสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์โดยสร้างมูลค่าและก็รายได้ให้กับประเทศไทยอีกด้วยค่ะ นี่ก็เป็นส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้มีการจัดงานมหาสงกรานต์ ที่ท้องสนามหลวงนะคะในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายนค่ะมีขบวนแห่พาเหรดนะคะยี่สิบขบวนแล้วก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากนักแสดงและผู้ร่วมขบวน เพื่อที่จะเคลื่อนตัวนะคะจากถนนราชดำเนินกลางนะคะไปสู่ท้องสนามหลวงนะคะแล้วก็นำเสนอกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีต่างๆที่ท้องสนามหลวงด้วยค่ะ โดยในปีนี้นะคะได้นางสงกรานต์นะคะก็คือรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคะก็คือนางสาวแอนโทนีโพซิลมาเป็นนางสงกรานต์ประจำปีนี้ด้วยค่ะซึ่งนางสงกรานต์ประจำปีนี้นะคะชื่อว่านางมโหธรเทวีเนื่องจากว่าวันที่สิบสามเมษายนตรงกับวันเสาร์นั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เชื่อว่าสงกรานต์ก็จะเป็นเทศกาลที่อยู่ในความทรงจำแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติทั่วโลกค่ะ เพื่อที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเฉลิมฉลองประเพณีที่ยิ่งใหญ่และทรงคุณค่าของประเทศไทยนะคะ ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้จัดทำแผนบูรณาการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ โดยใช้ชื่อโครงการว่าขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ โดยได้จัดศูนย์อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการขึ้นนะคะ ที่กระทรวงมหาดไทย แล้วก็มีการบูรณาการนะคะ ทุกภาคส่วนนะคะ มาร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ เนื่องจากว่ามีการสาดน้ำนะคะ บางทีนะคะ การขับเคลื่อน ด้วยรถยนต์หรือว่าการขับขี่ด้วยมอเตอร์ไซค์นะคะ อาจจะมีอุบัติเหตุทางถนนได้นะคะ ก็จะได้มีการจัดตั้งจุดตรวจ จุดอำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็จุดบริการนะคะ ให้ประชาชนเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะ ในส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ได้มีการ ตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ ซี ซี ที วี ติดตามเฝ้าสังเกตนะคะ เพื่อจำกัดไม่ให้ผู้ร่วมงานเนี่ยเกินกว่าพื้นที่ที่จะรองรับได้นะคะ โดยได้ร่วมมือกับ สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็ได้มีการเตรียมรถดับเพลิง รถกู้ภัย รถไฟฟ้าส่องสว่างต่างๆนะคะ ในบริเวณที่จะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างมาก เช่น ย่านถนนสีลม ถนนข้าวสารนะคะ แล้วก็มีจุดบริการเส้นทางเข้าออกเมืองกว่า สี่สิบเอ็ด จุดนะคะ นอกจากนี้แล้วนี่นะคะ คุณฟังก็ได้มี ส่วนของการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ ในการเดินทางท่องเที่ยวไปตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศไทยค่ะ มีการตรวจเช็ครถยนต์นะคะ โดยสารนะคะ ในการที่จะ เดินทางไปนะคะ เพื่อให้คุณผู้ฟังมั่นใจนะคะ แล้วก็สบายใจนะคะ กับการกลับบ้านนะคะ หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ก็มีการตรวจรถฟรีนะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ มีการตรวจสภาพรถยนต์ รถจักรยานยนต์เบื้องต้นกว่า ยี่สิบ รายการนะคะ ไม่คิดค่าบริการนะคะ แล้วผู้ที่ ดูแลก็จะเป็นช่างผู้ชำนาญงานค่ะ ดังนั้นนะคะ เจ้าของรถยนต์ รถจักรยานยนต์ก็สามารถที่จะนำรถเข้ามารับบริการที่ศูนย์บริการของภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศนะคะ แต่ว่าต้องสังเกตนิดนึงนะคะว่ามีป้ายประชาสัมพันธ์ติดไว้หรือไม่นะคะ ก็คือ ป้ายที่เขียนว่าตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยนะคะ คุณผู้ฟังก็นำรถเข้าไปได้ค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ดำเนินการได้จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะนั่นก็คือเรื่องของอ่าความร่วมมือนะคะในส่วนของการบูรณาการนะคะด้านต่างๆและที่สำคัญนะคะทางด้านของกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์นะคะก็ได้มีการจัดพิมพ์คู่มือท่องเที่ยวนะคะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เอาไว้นะคะในแปดพื้นที่ด้วยกันทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะให้กับนักท่องเที่ยวได้ทราบนะคะโดยนะคะได้แบ่งงานออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะคะก็คือสายวัฒนธรรมคือเปียกเปียกน้อยนะคะก็คือบริเวณท้องสนามหลวงและถนนราชดำเนินกลางที่มีขบวนแห่พาเหรดต่างๆนะคะ แล้วก็ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะที่ทางกรุงเทพมหานครนะได้แบ่ง เขตเอาไว้ก็คือสายสนุกนะคะก็คือเปียกมากนะคะสายสนุกเปียกมากนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของถนนข้าวสารนะคะ ปีนี้ก็จะมีการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะคะในเรื่องของห้องน้ำแล้วก็การติดตั้งป้ายทางออกฉุกเฉินนะคะซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือถนนสีลมค่ะปีนี้ก็จะมีการปิดถนนนะคะเพื่อที่จะให้เล่นน้ำได้อย่างเต็มที่นะคะนี่ก็คือสายสนุกเปียกมากนะคะ กรุงเทพมหานครก็จะมี การให้การดูแลความปลอดภัยนะคะอย่างเข้มข้นนะคะโดยจะประสานงานนะคะใกล้ชิดนะคะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแล้วก็จะมีการตั้ง Command Center เพื่อติดตามสถานการณ์ในพื้นที่จัดงานแล้วก็ประสานงานหน่วยงานต่างๆนะคะได้อย่างทางท่วงทีนะคะหากว่ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อที่จะ ดูแลประชาชนและนักท่องเที่ยวนะคะให้สมกับเมืองหมุดหมายปลายทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะและในปีนี้นะคะคุณผู้ฟังก็มีนักท่องเที่ยวนะคะจากทั่วโลกเนี่ยมาเที่ยวอย่างประเทศไทยอย่างมากที่สุดเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่นะคะในกรุงเทพมหานครนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเมืองที่ดีที่สุดในหมวดหมู่เมืองปลายทางท่องเที่ยวในเอเชียและแปซิฟิกซึ่งได้รับการจัดอันดับโดยนิตยสารท่องเที่ยว Destination ในปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีนี้ค่ะดังนั้นนี่นะคะเพื่อให้สมนะคะกับการที่เป็นเมืองที่ดีที่สุดนะคะของเมืองปลายทางท่องเที่ยวในเอเชียแปซิฟิกดังนั้นนะคะกรุงเทพมหานครจึงได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะในเรื่องของความปลอดภัยในจุดนะคะที่มีนักท่องเที่ยวนะคะที่จะไปเที่ยว งานสงกรานต์กันนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนข้าวสารนะคะถนนพระอาทิตย์นะคะเขตพระนครนะคะท้องสนามหลวงย่านบางลำพูนะคะเยาวราชสำเพ็งตลาดน้อยนะคะคลองบางหลวงนะคะ ย่านต่างๆนะคะคุณผู้ฟังนะคะที่จะไปท่องเที่ยวสงกรานต์กันนะคะก็สบายใจได้นะคะกับการดูแลความปลอดภัยนะคะอย่างเข้มงวดและใกล้ชิดนะคะและที่สำคัญค่ะคุณผู้ฟังคะให้คุณผู้ฟังเที่ยวงานสงกรานต์อย่างมีความสุขนะคะอย่างมีความสุขเพราะว่าเป็นเทศกาลที่ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะคะและเป็นเทศกาลที่สำคัญเนื่องจากว่ายูเนสโกนะคะก็ได้ประกาศให้ประเพณีสงกรานต์ขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะคะมาตั้งแต่วันที่หกธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีที่แล้วดังนั้นในปีนี้นะคะคุณผู้ฟังยิ่งใหญ่นะคะตระการตาแน่นอนค่ะขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขนะคะกับเทศกาลสงกรานต์เทศกาลปีใหม่ไทยค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
ค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้มุมมองข่าวนำเสนอนะคะมุมมองของเทศกาลสงกรานต์นะคะเราไปกันที่แรงงานไทยและก็แรงงานประเทศเพื่อนบ้านกันนะคะก็มีข่าวที่ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะก็ได้มีการประกาศให้แรงงานไทยและแรงงานประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อร่วมประเพณีสงกรานต์หรือว่าเฉลิมฉลองปีใหม่ร่วมกับครอบครัวนี้นะคะทางด้านของกระทรวงแรงงานค่ะก็ได้มีการผ่อนผันนะคะให้แรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมาเดินทางกลับประเทศค่ะเพื่อร่วมงานประเพณีสงกรานต์ได้นะคะโดยได้มีการยกเว้นค่าธรรมเนียมในการเข้าออก ระหว่างวันที่หนึ่งเมษายนจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมค่ะ และผู้ที่ได้รับการผ่อนผันนะคะในเรื่องของการยกเว้นค่าธรรมเนียมในการเข้าออกประเทศนะคะก็จะต้องเป็นแรงงานสัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมาที่ถือหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางที่ได้รับการตรวจลงตาวีซ่าประเภทคงอยู่ชั่วคราว รวมถึงผู้ติดตามซึ่งเป็นบุตรของแรงงานต่างด้าวดังกล่าวที่อายุไม่เกินสิบแปดปี และระยะเวลาการอนุญาตนี้นะคะให้อยู่ในราชอาณาจักรจะต้องมีอายุเหลืออยู่ไม่น้อยกว่าวันที่สิบห้าพฤษภาคมของปีนี้ค่ะ นี่ก็เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานนะคะให้กับพี่น้องแรงงานของประเทศเพื่อนบ้านค่ะที่ได้เข้ามาทำงานนะคะในประเทศไทย ดังนั้นนะคะกระทรวงแรงงานค่ะจึงได้ผ่อนผันนะคะให้แรงงานเดินทางกลับบ้านนะคะโดยที่ไม่ต้องเก็บค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะคะจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะคะคือเดือนหน้านะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยค่ะเดินทางเข้าออกประเทศไทยตามช่องทางที่กฎหมายกำหนดนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของการ ช่วยเหลือนะคะพี่น้องแรงงานนะคะในการที่จะกลับบ้านนะคะไปอยู่กับครอบครัวเนื่องจากว่าประเพณีสงกรานต์นี่เป็นประเพณีปีใหม่นะคะคุณผู้ฟังคะเราก็อยากจะไปอยู่กับคนที่เรารักนะคะคนในครอบครัวนะคะ ดังนั้นนะคะทางด้านกระทรวงแรงงานนะคะก็จึงได้ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับแรงงานนะคะโดยที่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะคะในการเดินทางเข้าออกประเทศไทยค่ะ นอกจากนี้นะคะอธิบดีกรมการจัดหางานนายสมชายมรกตศรีวรรณนะคะก็ได้กล่าวถึงผู้ที่จะเดินทางในช่วงระยะเวลาผ่อนผันก็คือวันที่หนึ่งเมษายนจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะคะที่จะต้องประทับตราอนุญาตให้เดินทางเข้าออกราชอาณาจักรไทยในการใช้หนังสือเดินทาง เอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางโดยที่ไม่ต้องยื่นคำขออนุญาตนะคะเพื่อกลับเข้ามาในราชอาณาจักรอีกนี่นะคะแต่ว่าอยากจะเข้าประเทศไทยนะคะหลังจากนะคะวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะคะเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าวันที่หนึ่งเมษายนถึงสิบห้าพฤษภาคมนี้เราผ่อนผันให้ใช่ไหมคะแต่ถ้าหากว่าจะมีผู้ที่กลับหลังวันที่สิบห้าพฤษภาคมเนี่ยค่ะคุณผู้ฟังคะ ก็จะต้องดำเนินการนะคะยื่นขอ re-entry ตามปกตินะคะเพราะมิฉะนั้นแล้วนะคะถ้าหากว่ากลับมาทีหลังนะคะโดยอ้างว่าไม่ทราบไม่ได้นะคะคุณผู้ฟังนั่นหมายความว่าการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยของคนต่างด้าวเป็นอันสิ้นสุด นะคะเป็นอันสิ้นสุดนะคะ ทีนี้จะทำอย่างไรนะคะถ้าหากว่าจะอยู่ต่อก็จะต้องขอ re-entry ตามปกติค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องสร้างความเข้าใจนะคะให้กับพี่น้องแรงงานต่างชาตินะคะ และในระหว่างนี้นะคะกระทรวงมหาดไทยนะคะโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็จะเร่งยกระดับร่างกฎกระทรวงและประกาศกระทรวง มหาดไทยให้แล้วเสร็จนะคะเพื่อแจ้งให้หน่วยงานนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายจ้างสถานประกอบการและแรงงานนะคะสามสัญชาติก็คือกัมพูชาลาวและเมียนมา ได้ทราบต่อไปค่ะคุณฟังคะ การที่ มีงานเทศกาลนี้นะคะแล้วรัฐบาลก็ได้ประกาศให้มีวันหยุดนะคะถึงห้าวันด้วยกันนะก็ถือว่าเป็นเทศกาลที่สำคัญจริงๆนะคะแล้วก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับ พวกเรานะคะชาวไทยนะคะและคนในประเทศเพื่อนบ้านไทยนี่นะคะทั้งสิ้นนะคะเนื่องจากว่าประเพณีสงกรานต์ก็คือประเพณีปีใหม่นะคะ ปีใหม่นะคะเราก็อยากกลับบ้านนะคะไปอยู่กับครอบครัวไปอยู่กับคนที่เรารักนะคะก็ขอให้คุณผู้ฟังเดินทางนะคะท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะสวัสดีค่ะ
รายการมุมมองข่าว สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม